ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ ข้าพระองค์ทั้งหลาย พี่น้องครับในฉบับ King James Version ได้บอกว่า ให้พระพักตร์ ฉายสว่างแก่ข้าพระองค์ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ทำให้เรานึกถึงตอนที่โมเสส ขึ้นไปบนภูเขาซีนายและใช้เวลากับพระเจ้า40วัน40คืนที่ภูเขานั้น และพระสิริของพระเจ้าฉายแสงอยู่บนใบหน้าของโมเสสจนคนอิสราเอลไม่สามารถจะมองหน้าโมเสสได้ และโมเสสต้องใช้ผ้าคลุมหน้าตัวเองไว้และเมื่อผ่านไปหลายวัน เมื่อพระสิริ เลือนหายไปแล้วโมเสสก็สามารถ ถอดผ้าคลุมหน้าออกได้ นี่ก็เป็น สิ่งที่เปรียบเทียบให้เราเห็นจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้พี่น้องครับเมื่อเราซึ่งเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระเจ้าใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าในแต่ละวันด้วยการ นมัสการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์หรือที่เราเรียกว่าการเฝ้าเดี่ยว เมื่อเราเข้าเฝ้าพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าหรือการทรงสถิตของพระเจ้า ก็จะอยู่ในชีวิตของเรา ใบหน้าของเราชีวิตของเรา ก็จะฉายแสงออกมาให้กับคนอื่นๆเห็นชีวิตของเรา ซึ่งจะเป็นชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมคือเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยการทรงสถิตของพระเจ้า เหมือนกับที่โมเสสใช้เวลาอยู่กับพระเจ้า และพระสิริของพระเจ้า ฉายแสงบนใบหน้าของโมเสส จนคนไม่สามารถจะมองได้ เช่นเดียวกันครับเมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวัน จาก การเฝ้าเดี่ยวนมัสการอธิษฐานกับพระองค์ พระสิริของพระเจ้าการทรงสถิตของพระเจ้าหรือสง่าราศีของพระเจ้าก็จะฉายแสงลงมาในชีวิตของเรา เราเป็นเหมือนกับดวงจันทร์ที่จะไม่มีแสงในตัวเอง ดวงจันทร์เนี่ยที่สามารถจะสะท้อนแสงออกมาได้เนี่ยเพราะว่าดวงจันทร์นั้นสะท้อนแสงมาจากดวงอาทิตย์ นะครับดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเอง ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์เป็นดวงดาวที่ไม่มีแสงสว่างของตัวเองแต่ที่เราเห็นมันสว่างได้นั่นคือมันสะท้อนแสงสว่างของดวงอาทิตย์เช่นเดียวกันครับชีวิตของคริสเตียนเราเองไม่สามารถจะฉายแสงได้เพราะเราไม่มีแสงในตัวเอง คือเราไม่มีพระสิริของพระเจ้าในตัวเองเราไม่มีสง่าราศีของพระเจ้าในตัวเองตั้งแต่ก่อนเราเป็นคนบาปเราฉายแสงแทบจะไม่ได้เลย แต่เมื่อ ตั้งแต่ เรามาเป็นคริสเตียนเรารู้จักกับพระเจ้าแล้วพระสิริของพระเจ้าก็อยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลา แต่เนื่องจากว่าในแต่ละวันเราก็อาจจะเจอกับปัญหาเจอกับการทดลองและบางครั้งเราก็อาจจะล้มเหลวเราก็อาจจะพ่ายแพ้การทดลองเราก็อาจจะพ่ายแพ้เนื้อหนังหรือกระทำความบาปก็อาจจะส่งผลเปรียบเทียบนะครับว่าพระสิริของพระเจ้าที่เคยฉายแสงอยู่ตั้งแต่ที่เราเข้าเฝ้าพระเจ้าในตอนเช้านะครับและเราก็ได้ฉายแสงพระสิริที่อยู่บนเราออกไปให้คนในที่ทำงานของเราเห็นปรากฏว่าตอนบ่ายตอนเย็นนะครับเราได้กระทำความบาปบางอย่างหรือมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่เราไม่สามารถจะควบคุมเนื้อหนังของเราได้เราก็อาจจะแสดงนะครับการงานของเนื้อหนังออกมาอันก็คล้ายๆกับพระสิริของพระเจ้าไปครับก็จะเริ่มอาจางหายไปถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราอยากให้พระสิริของพระเจ้านะครับอยู่ในชีวิตของเราทุกวันนะครับ แปลว่าในตอนเช้าเราก็ต้องเป็นเหมือนโมเสสแหละครับตั้งขึ้นไปเข้าเฝ้าพระเจ้าบนภูเขาซีนายส่วนตัวของเราต้องใช้เวลากับพระเจ้านะครับอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์นมัสการพระองค์ออกมาจากห้องที่เราใช้เวลากับพระเจ้าใบหน้าของเราชีวิตของเราก็เต็มไปด้วยสง่าราศีเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้านะครับแล้วก็พระสิรินั้นก็จะอยู่กับเราตั้งแต่นั้นตลอดทั้งวัน ในปลายๆของวันนะครับค่ำแล้วนะครับเย็นแล้วพระสิรินั้นก็อาจจะจางหายไปบ้างอย่างที่บอกว่าเนื่องจากเราอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ทำตามเนื้อหนังของ นะครับตัวเราเองนะครับ เมื่อเรายิ่งอยู่ใกล้ชิดพระเจ้าเหมือนที่โมเสสนะครับพระสิริของพระเจ้าก็จะอยู่กับเราอย่างชัดเจนนะจนคนมองหน้าไม่ได้เลยโมเสสนะครับต้องเอาผ้าคลุมหน้ามาคลุมแต่เมื่อเราอยู่ห่างจากพระเจ้านะครับพระสิริก็จะค่อยๆ หาจางหายไปเหมือนที่โมเสสเมื่อลงมาจากเขาแล้วนะครับไม่กี่วันพระสิริของพระเจ้าก็ค่อยๆจางหายไปดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อพระสิริจางหายไปคนก็จะเห็นใบหน้าของโมเสสเป็นใบหน้าโมเสสปกติธรรมดาไม่ได้มีสง่าราศีของพระเจ้าเมื่อพระสิริของพระเจ้าหายไปจากชีวิตคริสเตียนของเราคนก็จะมองเห็นชีวิตคริสเตียนของเราเป็นชีวิตของเราปกติธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษแต่ถ้าตราบใดที่พระสิริของพระเจ้าอยู่กับเรา คนก็จะมองเห็นสง่าราศีคนก็จะมองเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราที่สะท้อนพระสิริของพระเจ้าออกมาเหมือนดวงจันทร์ที่สะท้อนแสงของดวงอาทิตย์ออกมานั่นเอง และทำยังไงล่ะครับที่เราจะรักษาพระสิริของพระเจ้า ในชีวิตของเรา ให้ แจ่มชัดให้ชัดเจนมากขึ้นตลอดทั้งวันนะครับเราก็ต้องเติมพระสิริของพระเจ้าลงไปในชีวิตของเราทุกวันตั้งแต่เช้าคือการใช้เวลากับพระเจ้าทุกๆวันอยู่ใกล้พระเจ้าอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าพบกับพระเจ้าในการเฝ้าเดี่ยวพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา พระสิริของพระองค์ก็อยู่ในเราเราก็เต็มไปด้วยพระสิริตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเมื่อในตอนเย็นพระสิริเริ่มจางหายลงเพราะว่าเราอาจจะพ่ายแพ้เนื้อหนังหรืออะไรบางอย่างตามที่ได้บอกไปแล้วก็ตามนะครับเข้านอนแล้วก็ตามตื่นเช้าขึ้นมาเราก็เติมพระสิริเข้าไปอีกก็คือการเข้าเฝ้าพระเจ้าพบกับพระเจ้าการทรงสถิตของพระเจ้าฉายแสงในชีวิตของเราอันนี้ก็ทำให้ ชีวิตทุกวันของเรานั้นเต็มไปด้วยสง่าราศี พระสิริของพระเจ้าฉายมาในชีวิตของเราและเราสะท้อนพระสิริของพระองค์ออกไปใน Marketplace ในคนที่เราทำงานอยู่จะเป็นอย่างนี้ได้ก็แปลว่าทุกๆเช้าเราต้องรับพระสิริของพระเจ้าด้วยการใช้เวลาส่วนตัวกับพระองค์รับพระสิริของพระเจ้าเสร็จแล้วพระเกียรติของพระเจ้าสง่าราศีของพระเจ้าอยู่ในเราหลังจากที่ได้เข้าเฝ้าพระองค์เหมือนที่โมเสสได้เข้าเฝ้าพระเจ้าและพระสิริอยู่กับเขาพระสิริก็อยู่กับเรา เราก็ออกไปทำงานใน Marketplace ระหว่างที่เราอยู่ใน Marketplace นั้นคนใน Marketplace ก็จะเห็นพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเราเห็น การประพฤติของเราเห็นคำพูดของเราเห็นการกระทำของเราทุกอย่างนะครับฉายแสงออกเป็น เหมือนกับพระสิริของพระเจ้าคนก็รู้สึกโอ้ชีวิตคริสเตียนนี่แตกต่างจริงๆเป็นคนพิเศษจริงๆอันนี้ก็เป็นพระสิริของพระเจ้าที่จะอยู่ในชีวิตของเราซึ่งจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อไรครับเมื่อเราใช้เวลาส่วนตัวกับพระเจ้าในทุกๆเช้าขอพระเจ้าให้เรานะครับเป็นคนที่ตระหนักเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ที่ต้องการให้พระสิริของพระเจ้านะครับได้ฉายเข้ามาในชีวิตของเราต้องการให้คนมองเห็นเราแล้วมองเห็นพระเจ้าก็คือตัวของเราเองได้สะท้อนพระเจ้า สะท้อนพระลักษณะสะท้อนพระสิริและสง่าราศีของพระเจ้าในที่ทำงานของเราโดยการกระทำเช่นนั้นนะครับเราก็จะเป็นตัวกลางเราก็จะเป็นคนที่ทำให้ คนอื่นๆได้มองเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราวันนี้ขอให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่พี่น้องทุกคนขอให้คนในออฟฟิศของท่านใน Marketplace ของท่านเมื่อมองเห็นชีวิตของท่าน จะเห็นพระเจ้าในตัวของท่านอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์ทรงสอนให้เรารู้ว่าเราจะมีชีวิตที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าทุกๆวันเพื่อเราจะพบกับพระองค์ในการเฝ้าเดี่ยวและ พระสิริของพระเจ้า จะฉายเข้ามาจะส่องเข้ามาในชีวิตของเราเพื่อเราจะเป็นเหมือนดวงจันทร์ที่สะท้อนแสงของดวงอาทิตย์เราจะเหมือนคริสเตียนที่สะท้อนพระสิริของพระเจ้าออกไปให้คนในที่ทำงานใน Marketplace ของเราได้เห็นขอพระเจ้าโปรดรักษาพระสิริของพระเจ้าให้เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเราตลอดเวลาดำเนินชีวิตด้วยพระวิญญาณ ไม่สนองความต้องการของเนื้อหนังและทุกๆเช้าเข้าเฝ้าพระเจ้าเหมือนโมเสสเข้าเฝ้าพระองค์และพระสิริของพระเจ้าจะทอแสงลงมาบนใบหน้าของโมเสสคือพระสิริของพระเจ้าจะลงมา อยู่ในชีวิตของเราเราสรรเสริญพระเจ้าและขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์ในลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งใดเมื่อเราออกคำสั่งสิ่งนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับเอามือวางตรงจุดที่พี่น้องเจ็บป่วยเลยครับหรือถ้าพี่น้องสบายดีแต่รู้ว่ามีคนอื่นเจ็บป่วยเราก็จะ อธิษฐานสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของคนคนนั้นด้วยกันถ้าเขาฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้ให้เขาเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยแล้วมีความเชื่อพร้อมๆกันกับเราอาเมนไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายทุกร่างกายขณะนี้เราขอสั่งในนามพระเยซูโรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกมาจากร่างกายของทุกๆคนที่เป็นอยู่โรคโควิดเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหาร โรคลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนร้อนใน เนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นและโรคซึมเศร้าจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวดูนะครับถ้าเรามีความเชื่อเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หา ท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ท่านมีพระองค์ท่านมีพระ องค์ท่านมีพระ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 องค์แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข